แมวรถแม่กลับไป จำจานเจ้าไม่นี่ เดี๋ยวแม่กลับมาพ่อฝนตกนี่แม่เปียกตาแล้วเปียก แม่
ช่างลมเดี๋ยวคืนนี้ทำโอให้หน่อยดิเอากรอบเหล็กนะครับไอเหล็ก4 2 คูณ 4อ่ะประกอบให้ได้60 คูณ 60ผมจะมาตั้งฐานไอโซลาร์เซลล์ตัวนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมเข้าไปบอกที
เออเนี่ยแล้วเราก็ปิ้งย่างแล้วจะบอกพี่วันลบว่า
ครับ
เดี๋ยวก่อนวันอันเนี้ยให้เขาขยับเหล็กให้หนูหน่อย
ได้เดี๋ยวเคลียร์ออก
ตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเอาตรงนี้หนูจะติดไฟสวยๆ
ผมไม่เอาเคลียร์ออก
แค่ลอยกระทงนะเธอ
ฮะ
ถ้าลอยกระทงนะ
น่าจะต้องเคลียร์ออกครับ
งานไม่ใหญ่แม่นะเว้ย
ก็จะทำสวยๆอะไรให้ภาพมันสวยๆ
ดีลอยคืนลอยตก
งานเธอเนี่ยไม่มีว่าจะเล็กสักงานนะ
ทำแบบสวยๆไง แล้วเดี๋ยวก็เราก็ปิ้งย่างตรงนี้แหละนี่
แจ๋ว
ปิ้งย่างกันตรงนี้แหละ
แม่นะย่างไม่เป็น พี่รถมาเที่ยวนะ
ได้ครับ
ขอขึ้นได้
อู้สูงอยู่กันเนาะ อย่างดีเลยนะเนี่ย
อ่ะมันมีแป้นใส่ป่ะเนี่ย
ทุกคนนี่ไฟโซลาร์เซลล์ ไม่รอแล้วไอ้แต่ละคนโอ้ย อันโน้นอันนี้อันนั้น ถามพี่วันลบดีกว่าว่าจะได้ของเร็วกว่า
พี่วันลบก็ไม่เคยใส่หรอก
โอ้
<laughs> ลองเลย อ่ะเราลองหันหัวมาหาพี่ อ๋อ มันในรัง มีไหม ในรังเดี๋ยวผมดู
ไฟโซลาร์เซลล์ทุกคนเสาไฟโซลาร์เซลล์
แล้วมันก็สว่างขึ้นไปเลยว่าเป็นยังไง
เนี่ยอันนู้นเขาก็บ้านนู้นเขาก็โซลาร์เซลล์ไม่ใช่เหรอที่ก็ติดอยู่ตรงบ่อเขาอะสว่างอยู่เหมือนกันนะ
อุ้ยมันมีโก้
อุ้ย
นี่
มันมีโอนี่นี่ว่ะ
อ๋อ
โอ้โห
คือว่าเราคว่ำลงใช่ไหมพี่มนพ
มันต้องคว่ำสิเพราะว่าวันนี้รับแดด
อ๋อแล้วอันนี้มันก็รับแสงแดดโอเค
เลิศไหม
เลิศ
เอาเมื่อกี้มันติดยังไงอ่ะ
ประหยัดไฟด้วยนะ
เออนี่อันนี้เป็นแผ่นอันนี้
แผ่นโซลาร์เซลล์ไง
เข้าใจแล้ว
เมื่อกี้
มันเป็นเซ็นเซอร์แล้วเปล่า
มันก็สว่างนะ
แล้วเมื่อกี้มันติดอ่ะ มีไฟค้างอยู่เหรอ
ไฟค้างอยู่เลย
ไหนพี่มาดูมันต้องหมุนเข้าล็อกอันนี้
เลิศทุกคน แพรรี่ต้องเลิศอยู่แล้ว ไม่เลิศไม่ทำจ้ะ แต่ขอให้วันนั้นอย่าฝนตกแล้วกัน
พี่บรรลบบอกว่า ทำอะไรก็รีบบอกนะทำให้เสร็จแล้วพี่บรรลบจะหนีไปทำที่อื่นแล้ว ทำกับแพรรี่ไม่ไหวแล้ว
เอา
เป็นหลวงรถตัวบน
มา
เป็นหลวงรถเลย
ไหนมันต้องเอาอันออกเปล่าเสียบป่ะไหนเราเสียบเข้ามาดิ ต้องใส่ฝาเหรอเนี่ยใช่ป่ะ ก็สวมเข้าไปดิก็สวมเฉยๆนี่แหละ
นะ
ไงเรายิงน็อตที่ว่ามีกระปุกเดียวก่อนนะมันมีก้อนนี่ไง
เมื่อเช้าปลาอินทรีแพ็คใหญ่แล้วค่ะ4แพ็คสั่งเหรอคะเพิ่งสั่งใช่ไหมคะคุณพี่ เพิ่งสั่งใช่ไหม
ต้องให้ตา
แต่บ้านเราหลบฝนหลบอะไรได้แล้วอะไร
ต้องให้ตารถไม่ให้คนเยอะ
ใช่เอารถมาใส่สิเอ้ยเอารถไอ้นี่รถไอ้นี่ไง รถกระบะมาสิ
สั่น ขึ้นน้ำ
อันนี้คืออะไรอ๋อตู้ อ๋อตู้เก็บอันนี้ ใครมาแล้วเอามาหมดแล้วทีนี้ วิศวะ ทุกคนกำลังฉาบกำลังอะไรอยู่
ทำไมเสียงมันดังนะเจอฝนมันซอยเยอะนะเยอะนะ
ไม่ใช่ก็มันก็ปอยแหละแต่ว่านี่มันเป็นแผ่นอันนี้ไง
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมันยังไม่ได้ปูอันนี้ไงมันเป็นแผ่นอันนี้ อนุมาด้วยกันปะคะ อ๋อ มันเป็นแผ่นอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องค่ะทุกคนมันก็เลยเสียงแบบนี้ คุณนายอารมณ์เขาจะเปลี่ยนกระเบื้อง แผ่นเดิมเป็นแบบนี้ แบบนี้ดูเก๋กว่านะ ถ้าแผ่นนู้นไม่สวย
อันนี้สวย มีของแบบนี้กับแบบนี้ไม่ชอบแบบไหน เอาดูก่อน เพื่อนมันเอา
อันไหน
ไม่ชอบแบบไหนอ่ะ
ถ้าแบบนู้นไม่เอามันเป็นไป
แบบนี้ไม่เอาอันนี้โบราณไปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันไหน อันไหนสวยพี่ว่าไหนสวยอันนี้มาจาก
แต่อันนี้ มันก็
SCG เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นกานะ
ใช่บอกอันนี้แหละที่เลือกทีแรกอะสวย ทุกคนอันไหนสวย
เอาไปเถอะแต่ไม่ต้องเปลี่ยน
อันนี้สวยเนี่ย
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอ
ว่าอันนี้แหละสวย
คุณเปิดอันนี้เป็นลายเดิมใช่ไหมที่
มันดูขึ้นดี
ที่ของแบบใหม่ครับ
เนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือติดผนังใช่ไหม ลายตารางนะทุกคนไม่รู้นะดิฉันชอบอันนี้อ่ะ ดิฉันชอบอันนี้อ่ะ ฉันไม่ชอบแบบนี้ฉันไม่ชอบแบบนี้ ดิฉันชอบแบบนี้มันดูมินิมอลดี เนาะ ตารางมีคนบอกชอบตารางตารางคือไหนอันนี้เหรอ
อันนี้ก่ออิฐ
อ๋อก่ออิฐ อันนี้ตารางใช่ไหม อันนี้แบบก่ออิฐนะทุกคน
เนี่ยแต่ว่าเราเอานั่นนะ เอานะ
ไหน
เนี่ยแบบเนี้ย
แบบไหน
ในครัวเราอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่สวยอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวย
ไม่สวยใช่ไหม ไม่สวยไม่ต้องเอา
ก่ออิฐก่ออิฐสวยเอาก่ออิฐ ถ้าไม่สวยหล่อนมาช่วยฉันเปลี่ยนด้วยนะ <laughs> ก่ออิฐค่ะมีคนบอกก่ออิฐสวยเอาก่ออิฐเหมือนญี่ปุ่นไงเหมือนญี่ปุ่นมินิมอล แต่ลายที่เราเลือกทีแรกเนี่ยมันดีแล้ว เอาก่ออิฐไปค่ะ
เอาเลย แล้วก็ มีทำในงานครับทำนี้ก็ลงราคา
ได้ครับ พี่รีบทำมาเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อีก2 อาทิตย์ทุกอย่างต้องเรียบร้อย อันนู้นฝนตกเพราะอันนี้ยังไม่ได้มุง ทุกคนเลือกแล้วเรียบร้อยที่ฉันชอบแบบลายแบบมันดูไม่แก่ดีไง อันนี้ยังไม่ได้มุง อันนี้ยังไม่ได้มุง อะไร ทำไม
เปิดไฟมันดูแสงในสวยสว่างไม่ใช่ได้
เปิดไฟแล้วมันจะเหลือง
มันจะเป็นไงครับบอกเขาสิ
โอ้ยทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ตาเลย เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่
เป็น
ปันเนี่ยปันเนี่ยปันไม่ถึง
มันกรอบไม่ถึง
เหรอ แล้วมันจะเป็นยังไง
ก็ไม่เป็นไรแล้วก็แต่ตรงนี้เดี๋ยวก็ทาสี
มันยังไงล่ะเดี๋ยวเวลาทาสีก็
เขาบอกว่าอะไรนะแม่เขาบอกว่าอะไรนะมัน เป็นยังไงนะ
มันปันไม่ถึงเนี่ยมันปันไม่ถึง
มันไม่ถึงหรอกมันไม่เนียน
อ๋อปั่นไม่ถึงเหรอ
อ๋อเดี๋ยว เก็บสกิปอยู่นะ
เดี๋ยวเขาเก็บสกรีมให้
อันนู้นอันนู้น
เดี๋ยวเวลาทาสีก็
เดี๋ยวเขาเก็บ
อันนี้มันมีกระเบื้องเลย
เดี๋ยวเขาเก็บสกรีมให้
มาไม่ถึงก็
อ๋อ
ไม่ใส่ถุงมือ
แต่ถ้าเก็บสกรีมอะไรสวยนะเอาเนี้ยบนะเอาให้เนี้ยบหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้เขาเก็บงานให้
สว่าง เปิดไฟยังไม่ได้มองแล้ว
ได้
อ้าวมีไฟแล้ว
ตั้งลองตั้งเอาตรงมืดๆก็ได้ลองเงี้ยลองยกมาตรงมืด
นี่ทุกคนไฟโซลาร์เซลล์
ปิดไฟกัน
นี่มันก็ประมาณนี้แหละไฟโซลาร์เซลล์เฮ้ยได้อยู่นะ
น่าจะแบบยังไม่ได้โดนแดดเต็มที่
ทุกคนได้อยู่นะ
สีมันจางมันยังไม่เข้ม
น้ำปรับที่รีโมทนะเมื่อกี้ปรับรีโมท
สีมันอ่อน
ทุกคนไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ
สุดแล้ว เออสุดแล้วมันไม่มีแสงเลย
มันปรับอะไรได้บ้างคะมันเล่นลูกเล่นอะไรได้บ้าง
พี่ลองกด
ลงรับแสงน้อย
เดี๋ยวตั้งไว้พวกนี้ให้มันโดนแดด
ใช่นะเฮียลงไปมืดๆเลยนู่นน่ะ
ช่ำๆสว่าง
ห้องน้ำ
เอาแค่พอ
เฮ้ยสว่างนะ น้ำไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
นี่โซลาร์เซลล์
โอ้สว่าง ใช่เลย
เดี๋ยวถ่ายก่อน
ไม่ทำอะไรจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะคะ นี่
เนี่ยพอแบบสปอตไลท์เลย นะ
อยากได้ปุ๊บพี่วันลบก็จัดให้ปั๊บเลยค่ะนี่ทุกคนเห็นไหมล่ะ ฉันไม่รอแล้วหมดแต่รอร้านในเพจอยู่ไม่ได้ติดสักที นี่เสาโซลาร์เซลล์สว่างไหมทุกคนนี่ไฟโซลาร์เซลล์นะเนี่ย
น้ำลองปิดดิ
ลองปิดนะคะลองปิดค่ะ นี่ 2,000 กว่าบาทเธอ 2,000 กว่าบาทเธอ
กดไม่ติดแล้วนะ
ปิดไม่ได้แล้วระบบค้าง <laughs> ไม่ใช่
อ่าแล้ว
กำลังรออยู่กำลังรออยู่
แต่ไม่ใส่
ลงมาเลยลงมาปิดตรงหัวอะไรเงี้ย ลงนั่นนะ
อ๋อถ่านรีโมทไม่มี
กด งั้นแบบ
ทีนี้แหละ เป็นงานของคุณพ่อแล้วต้องมาคอยเปิดปิดแล้วทีนี้อ๋อนี่ไหนลองปิดหน่อยได้ไหมครับลองปิดลองปิดทวนเสาไฟโซลาร์เซลล์ที่ฉันอยากได้นี่
เนี่ยเปิด เปิด
นี่ สว่างสว่างจ้า
นั่งขึ้นนั่งขึ้น เดี๋ยวพี่จะไปทำแท่น
มาเปิดเช้าเราก็ปิด ตอนเย็นเราก็มาเปิด
ใช่ ถูกต้อง
เดี๋ยวผมทำแท่นยึดให้ประมาณ
เห็นปะล่ะดูแลทุกระดับประทับใจเธอ
หน้านี้ต้องเอาแบบมาตรฐานหน่อยเดี๋ยวก็ลงจับบ้านแล้ว
วันลบอาร์คิเทค
มีอะไรละเรามี
60มันเล็กไป
เอาแบบเคลื่อนย้ายได้แต่มาตรฐานไม่ให้มันล้มฟาดใส่หัวอย่างเดียวนะครับพี่วันลบ
ได้ครับ70ป่ะเนาะผมไม่เกิน70
เออเลิศ เอามาติดบ่อค่ะเธอเพราะว่าเดี๋ยวจะ
70คูณ 70
อันนี้ไงจะ
โอเคเอา
ลอยกระทงลอยกระทงที่บ้านนี่เดี๋ยวจะลอยกระทงที่บ้าน จะลอยกระทงที่บ้านนะคะปีนี้ทุกคน มีจุด ประทีปโคมไฟกันอะไรไป นะยี่ปงยี่เป็งก็ว่ากันไป <laughs> มีสระน้ำมีสระน้ำนี่สระน้ำ ฝนแรงแล้ววันนี้ฝนตกเธอนี่ลอยกระทงที่บ้านจ้าเห็นปะล่ะ สระน้ำฉัน
เดี๋ยวพี่เอาอันที่ไป
งดงาม
ปิดก่อนแล้ว
แล้วก็จะปิ้งย่างกันตรงนี้ได้คุณแม่ มาปิ้งย่างมาแหละโอ้นี่อันนี้มืด
ระว่างนะเนี่ย
อันนี้มืดเลยอะ
ปิดแล้วมืดเลยอะ
ที่จริงแสงจริงมืดมากนะทุกคนนี่มันแสงโทรศัพท์นะมันเลยดูสว่าง
แล้วถ้ายิ่งแบบมืดๆยิ่งน่าจะสว่างกว่านี้นะครับ
เดี๋ยว โซลาร์เซลล์ค่ะสั่งมา4 เสา ถูกใจใช่เลย
ไปทำแท่น
วันนี้ก็เขามาฉาบนี่ฉาบ บันได พี่รบอย่าลืมเพิ่มหน้าบันไดให้ด้วยนะ ข้างหลังอ่ะ
อ๋อ เนี่ยลืม
ใช่เดี๋ยวเขาลืมอีก
มันเมื่อไหร่
เพิ่ม
ครับว่าแล้ว
เราเมื่อไหร่แม่ออก
เพราะว่าเขาบอกพี่เราแล้วพี่เราก็ลืม
หน้าบันไดให้หนูด้วยนะคะให้มันแคบไป
เนี่ยเราไปทำอันนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่
เหรอได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ก็แค่ว่าเจาะไป
จะทำยังไงคุณแม่มาบอกเขา
ได้อยู่ครับพอดี
อ๋อ เพิ่มหน้าบันไดให้มัน
23 หาร 3
แบบอันนี้ค่ะ
เจาะเหล็กแล้วก็มัดตะแกรงแล้วก็ตีแบบขึ้น
ใช่ใช่
ให้หน้ามันกว้างอีกนิดนึง คุณแม่ชอบหน้ากว้าง
7 เซนครึ่งเหรอ
นี่บรรยากาศบ้านที่ฉัน ยามเย็นจ้าเธอ ฝนตกเฉย
35 35คูณ3
มีคนบอกตั้งอัตโนมัติได้เหรอโซลาร์เซลล์มันตั้งอัตโนมัติได้เหรอ
รวมของ 70ครับ70 คูณ70 เมตร 5 เซน
เอาที่บ้านน่ะ เอามัดไว้แล้วก็ติดเองที่เขามาให้เรา
ทำ
อ๋อ
สองดวงน่ะ
เหรอ
หารเฉลี่ยถึงนี่
เคยพูดอะไรก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวผมก็เอาถึงนี่พอดีเลยครับจะได้อันนี้ทำไปแล้วไม่ต้องแก้เลยก็เดี๋ยวเรา
ใช่เอางานที่ง่ายอ่ะพี่มารบไม่เป็นไร
ประมาณนี้นี่มันนี่นี่ก็สุดนี่พอดีครับ
เอาที่ง่าย
ก็จะได้ขั้นประมาณ35 เซน35 36ได้ไหม
ได้เลย
เมตร12หาร3
หาต้อง
เขาบอกตั้งอัตโนมัติได้
37ได้ขั้นละ37นะครับ
ได้เลยใหญ่เท่าไรนึกก็
37ก็แค่นี้ผู้ใหญ่ครับ เนี่ยต่อมาให้สุดเนี่ยเข้าแบบแล้วก็เจาะแล้วก็เสียบ มันก็จะถึงขอบนี่พอดี
เผื่อไว้สัก 5 เซน2 เซนกว่า
ให้เหลือไว้ด้วย เหลือไว้2 เซนปูกระเบื้อง วัดกลับเข้าไป2เซนครับ
แล้วตกลงแอร์เขารู้เรื่องกับเราเลยใช่ไหมคะ
ระบบ VRV เขาต้องให้ทางไดกินทำแบบมาให้คำนวณมาให้ก่อนก็ตอนนี้คือผมเร่งราคาให้อยู่
อ๋อ
เป็นไงเขาทำแบบเขาต้องเขียนแบบเขียนลายมันไม่เหมือนแอร์ปกติ โน้ตตามได้เลยพรุ่งนี้ช่างไฟเข้า
ช่างไฟเข้าแล้วก็อะไรต่อนะ
ช่างไฟช่างฝ้าช่างสี ถ้าไม่ติดรอแอร์นะครับเพราะว่าต้องเดินแอร์เดินกล้อง
อย่างนี้ดีนะได้ของปั่นพลาสติกไม่ต้องตีไม้
อืม
เข้ากว้างก็ให้มากล้องมาเดินกล้องรอเลย
แต่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้มันนะคะ
เดินกล้องรอได้เลย
มันเบา
เอาละสอนงานละสอนงานละ
ก่อน
สอนงานอีกแล้ว
ช่างกระเบื้องเข้า อีก10 วันช่างกระเบื้องเข้า
ฮะ ปลูกกระเบื้องได้แล้วเหรอพี่มันรอเอาดีๆ
ใช่ครับเราไล่ปูห้องน้ำมาก่อนเลย
เข้าอันไหนที่มันรถ
นะ
ฮะเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
อันนี้พี่วันนี้เราไม่ได้ก่อซิงก่ออะไรอยู่เลยเนี่ย
ตรงนี้ออกต้องออกแบบก่อนครับให้เขาออกแบบให้เลยไหมมันต้องเลือกหน้าบานนะครับ ต้องเลือก หน้าบานนะผมว่า
พอเราวันนั้นน่ะ
เอาหน้าบานใส่บ้าน
คุณไม่ชอบหรอก
ไหน
ไอ้หน้าบานซิง
ก็มันเลือกไปแล้วไง
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เลือกไปหมดแล้วนะ
อ่ะ
เลือกเลยไม่ใช่
ให้โรเบิร์ตทำแบบ คนเมื่อกี้ เอาโรเบิร์ตมาเหรอ
แล้ววันนั้นว่าอันนี้ไม่สวยอันนั้นสวยวันนั้นไป
วันนั้นเลือกไปหมดแล้ววันนั้นเลือกไปหมดแล้วซิงค์ก็เลือกไปแล้ว
เลือกให้หมดแล้วนะวันนั้นเขาเลือกอันนี้ไม่สวยอันนี้สวยจ้ะ
เอาเรียกมาเลยเรียกมาให้มาวัดแล้วก็ไปออกแบบเลย
เพราะว่าเลือกให้แล้วนะ
เลือกไปแล้วจ้าวันนั้นเลือกไปแล้ว นั่นไงของเขาก็เหมือนกันน่ะหรือเปล่าหรือว่าของเขาเป็นแบบไหนไม่รู้
อ๋อ แล้วเขาสว่างเท่าไหร่เลย
นั่นน่ะ มันก็สว่างอยู่นะนั่นของเขาก็โซลาร์เซลล์นั่นน่ะ
แต่เขาก็สีเหลืองนะ นั่นแหละ มันก็สีดวงนึงอันนี้ดวงนึง
สว่างอยู่นะ ถ้าดูจากตรงเห็นยอดเห็นใบไม้ชัดเจนอยู่
เขาแต่เขาไม่สวยของเราไม่ต้องสี
ไม่เห็นใช่ไหมคะ
<laughs> เห็นไหม อ่ะไม่เห็น
ผม ใช้สายตาเยอะ ก็เดี๋ยวให้ช่างกระเบื้องกับเรื่องเข้ากระเบื้องเข้า ห้องเรือน เมื่อเข้าวันไหนวะต้นเดือนไหน
ประมาณกลางเดือน กลางเดือนแน่
เฮ้ยก็ต้องมาเข้ากับถนอมดิถนอมมันติดไวเข้าแล้ว
อะไร
เอาเข้ามาก่อนเลยเอาเข้ามากองได้เลยกระเบื้องห้องน้ำ
ไม่ได้ อ๋อกระเบื้องห้องน้ำเข้าต้นเดือนครับ
กระเบื้องห้องน้ำเอาเข้ามาก่อนเลย เดี๋ยวให้เสร็จ อย่างน้อยก็มกราต้องให้เสร็จอ่ะ
เอออย่าไปดูทำ
ไม่ได้พิง
ดี นี่เป็นโรคแพ้ง่ายเลย
ตัว
ใกล้แล้วทุกคน
แกนรถไฟปูนต่ำ
ใช่ไหม
มี มีแบบ
วันนั้นเลือกไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคจำได้ละ อยู่ในนั้นใช่ไหม อยู่ในที่ส่งมาตัวนั้นใช่ไหม โอเค มีแบบแล้วใช่ไหม มีแบบแล้วมีแบบ
ใช่เลือกไปแล้ว
อ๋อมี
ตัวหนังสือใช้สีนี้ได้
แบบทำแบบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช้การ์ตูนแบบนี้
เปิดมาดู
แต่ว่า ไม่ตาไม่ใส่แว่นก็มา
เพราะว่าผมไม่ได้เอา
ตาต้องใส่แว่น
ผมในสมัย
ไม่เขียนให้เป็นอะไรนะต้องใส่แว่นถ้าไม่ใส่แว่นสีไม่เป็นตัวหนังสือเลย เป็นอะไรนะต้องใส่แว่นถ้าไม่ใส่แว่นสีไม่เป็นตัวหนังสือเลย
จะได้พุ่งเต้าดีดีน้องสีลำแก้บนถวาย บรรยากาศดีอะไรดี น่านอนมาก ขอบคุณคุณจอยค่ะคุณจอยขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นแทนเลย วันนั้นเราเลือกแบบไปแล้วเอาอย่างดีเลยสีอันนั้นน่ะ
อ๋อนั่นแหละถ้าตกลงถ้าตามนี้ก็ทำได้เลย
ไม่ใช่สีนี้เปล่าที่เธอเลือกใช่ไหม
ใช่ใช่สีอ่อนๆนี่แหละนี่แหละถูกต้อง
ใช่ใช่เนี่ยแหละ ผมว่า
แล้วก็วัสดุเราก็เลือกไปหมดแล้วนะวัสดุซึ้งวัสดุอะไรเลือกไปหมดแล้วครับ
เอาแบบมาทำหน้าบานได้เลยก็คือเราก็ทำเอาเปิด
ทุกคนดูนะดูนี่ นี่ แต่เราไม่มีอันนี้นะเราไม่ได้เอาอันนี้ใช่ไหมที่ดูดฟันอะมีด้วยเหรอ
ไม่มีไม่เอา
ไม่มีใช่เราไม่ได้เอา
ไม่ต้องเขาเปิดตรงนี้ไม่ต้องไม่เอาเพราะเราไม่ได้ทำอะไรนั่น
นี่ใช่นี่ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวส่วนมากเขาจะไปทำข้างนอก
ถูกต้องถูกต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ให้หมดเลยเป็นชั้นวาง เปลี่ยนเป็นชั้นวางเพราะต้องการพื้นที่วางของเยอะ จะได้ไม่รก ตรงนี้วางตู้เย็น ข้างนี้ตรงปลั๊ก สวยทุกคนเลือกอย่างดี เลือกอย่างดี ค่ะคุณพิสุ
ล้างจานวางไงโทรศัพท์ดี เข้ากันเพราะมีการมันมีแดงก็ต้องมีไฟรวม
อันนี้ก็หรือไม่ก็เสร็จแล้วก็ถ้าจะทำแบบนั้นใช่ไหม
แต่ก็รายละเอียดก็ ให้มีระบบมาตรฐาน
ฮะ
ทำเป็นไอ้ตู้กระจกแบบ
หน้าเรา
สีนั่นอ่ะ แล้วเธอก็ใส่เสื้ออ่ะอย่างกางเกงเธอก็ถุงก็แขวนข้างบนเลยสีนั่น
ก็เป็นอะไร
อ๋อได้ก็ออกแบบให้เหรอ interior เหรอตรงนี้เหรอ
เออเขาสไว้เสื้อผ้าเธออะไรเธอ
ได้ยินใช่ไหมครับตรงนี้
มันจะได้สวยงาม
อิน ตรงนี้ค่ะ
ได้ครับเมื่อวานเพิ่งเซ็นสัญญาไป5 ล้านกว่าบาทยุคอีก
<laughs> หนูพูดเหรอ5 ล้านเหนื่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอา5 ล้านไม่ไหวอ่ะเหนื่อย เอาแค่ช่องเดียวพี่ลบ
ได้ครับ
ฟึบ
อันไหนห้องนี้อ่ะ
โทษนะครับ
อืม
ด้านเนี้ย เธอไม่เอาอ่ะแบบอันนี้ก็คือว่าเฉพาะเสื้อผ้าทำงานของเธอ
น่าจะมานี่เลยมั้ง
เอออ่ะอ่ะ
เออ
จะไม่พอมั้ง
โอเค
เออ
โอเค
เดี๋ยวดีไซน์ให้แต่งเป็นชั้นตรงไหนชั้นโล่งชั้นบานโปรไฟล์บานเลื่อนเดี๋ยวออกแบบให้ดูแล้วก็
มี
ปรับ แต่เบื้องต้น
แต่ก็แบบเอากระจกที่แบบมันมองไม่เห็นค่อยชัดแต่ว่าเรารู้อันนี้อันนี้
ชอบเป็นบานทึบหรือว่า เป็นบานกระจกใส มันก็จะมีพวกชาดำ
เออเอาแบบเป็นชาดำชา
อืมอืม
ครับ
อะไรแบบเนี้ยดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็หันมาเรื่องแบบ
ก็จะมีสลับด้วยมั้งเป็นแบบออกสไตล์มินิมอลรู้อยู่แล้วครับก็เดี๋ยวมีแบบบานทึบบานเลื่อนบานเปิดบานโปรไฟล์ก็อะไรพวกนี้
จะเก็บได้
แล้วจะปรับจะเปลี่ยนตรงไหนก็เดี๋ยวไป
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวผมดีไซน์ออกให้ก่อน
อ่า
เพราะว่ามีแบบตรงนี้อยู่แล้ว
เพราะมันต้องทำแบบนั้นแหละมันจะดีแต่เดี๋ยวอันไหนที่ไม่ได้แล้วก็เราก็ใส่กล่องมันจะได้ไม่นั่นกัน เอามาแฝง
จะได้ไม่รก
เธอออกงานเธอจะใส่ชุดไหนเธอก็มาเลือกเอาไป มันจะได้เลือกง่าย
โค้ดสลับมีอย่างมีไหมจะให้พี่อันเขาออกแบบห้อง
แล้วเดี๋ยว ส่วนเสื้อผ้าส่วนตัวเธอก็ไปไว้ข้างบนให้หมด
ดีเหรอ built-in ตรงนี้โอเคนะ ตามนี้ก็ได้ครับไม่ได้เพราะว่าตารางเมตรที่นี่
อันนี้ก็เสื้อผ้าทำงานของเธอ ไว้พวกวิกพวกอะไรพวกนี้
หรือรถโน่น
มันจะได้เป็นส่วนตัวไม่เกะกะไม่รก
เนาะ แค่มุมเนี้ยก็โล่ง เขาเรียกว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำ
พี่บรรลบก็เริ่มปวดใจแล้ว
4 เมตร
ไม่ได้งานถอยและงานยาว
80 75 475 475 เห็น จดไว้475ด้านนี้
ค่ะมาแล้วค่ะแม่จ๋ามาแล้วจ้าป้า รหัสไม่ต้องใส่จุดนะคะ
ถึงหน้าต่าง 347
ถึงหน้าต่าง347ค่ะนี่เราขายเป็นแพ็คนะคะแพ็คหนึ่ง
สูงก็ 33 เมตร
400 กรัมนะคะจะ
ไม่ค่อยเหนื่อย อย่างนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวเราก็ปิดพัดลมตรงนี้ตัวนึง
โอ้ไม่ต้องเจาะไม่ต้องติด
อุ้ยเขาเสียบแบบ
ไม่สวย
เสียบแบบหน้าบ้านไง
ไม่สวย
ไม่ต้องเจาะแล้วเขาแค่เอามันนั่นแล้วก็นั่นเวลาทำความสะอาดนู่นนี่จะได้ไม่ร้อน พวกเตารีดอะไรก็มาไว้นี่เลย จะชุดไหนแล้วก็รีดที่นี่เลย แต่ว่าอันนี้ทำห้องไม่ถึง จะได้ไม่ลง
ผมว่าผมเอามาแล้วไปอีก
เต็ม
เต็ม
คือเราคือเก็บขายไม่ใช่ คือ อันกระดานนี้ก็ ใช้ออกมา คือหลังๆนะเราใส่ซ้ำนะแต่เราไม่ได้ใส่ซ้ำเราอยู่ที่เจ็บนะ
ออกยา
นะ
ยัง
ตัวไอ้
นี่วิวกลางคืนทุกคนวิวกลางคืน
ตายหมดแล้ว
วิวกลางคืนค่ะ
เขา
ไม่เคยอยู่จนถึงมืดสักที
เออแต่เราก็เอาให้
วิวกลางคืน
คุณก็ต่างก็พออีกนะเขาก็
นี่วิวกลางคืน อุ้ยลมเย็น
มองเขาก่อน
ลมเย็นค่ะทุกคนวิวกลางคืน อันนี้ไม้อะไรครับเนี่ยพี่บรรลบ
เหล็กเอามาเป็นรางไฟ
อ๋อ นี่ก็ใช่มั้งเนี่ย เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ
มีหมดทุกอย่างก็ประตูมันจะต้อง
เวลาวางไม้ต้องมีอะไรวางไหม
ที่ได้อยู่ ไม้บันไดช่างส่งมาวัดอย่าง เนี่ยมาวัดได้แล้วเพราะว่าเขาฉาบแล้วให้มาเอาบัวไปด้วย
พี่ไม่รู้เวลาวางไม้ต้องมีอะไรวางประตูไหมไม้มันจะตีไหม
ไม่
ไม่ตีใช่ไหม
เดี๋ยวช่างส่งแล้วทำที่ยึดทำที่อะไรเขาที่ทำเอาปูนมันจะยึดเลย เขาน่าจะยึดแล้วก็ยึดแล้วก็ไม้
จะได้เลย
มันก็จะเรียบๆเลย ยังไงคล้ายๆกันแล้วนะฮะปลาจอย
ตัวเดิม
อยู่ที่ว่าเราเอายาวก็จมูกมันก็จะยื่นเยอะ29ได้39
ที่บนมันหน้าอะไรที่สูง
คือตอนนี้ผมสั่งแค่ก็เรื่อย 30
มืดแล้วทุกคน นี่เห็นปะ
แค่ก็เรื่อย30 เซนก็ลองเอามาลองวางถ้ารู้สึกว่ามันยาวไปแล้วก็ตัดหลังออก
บ้านดิฉันตอนกลางคืน สภาพบ้านคุณแพรรี่เวลาค่ำคืนนะคะ
แต่ถ้าเราลายไม้ไม่สวยก็ไม่ต้อง
ถ้ามันใหญ่
ดูสงบเงียบสงบ
เราก็ตามเต็มหน้าเลย
เงียบสงบ
ก็จะ30 1 2 3 4
ไม่ต้องสู้รบกับใคร
ก็ได้อยู่นะหน้าตัวตั้ง
<laughs> เงียบสงบไม่ต้องสู้รบกับใคร
ตั้งแต่งตัดสิ่งให้สวยก็ นี่คือเราจะเลือก
จะไปเซเว่นดีกว่าไปหาซื้ออะไรมากินแล้วก็นั่งไลฟ์ขายของจอยๆ
ไอ้ช่างเราไปไหน อยู่ห้องครับ ไอ้ทำไมปล่อยลูกน้องทำเนี่ยไม่เข้าใจ ปกติมันทำเองได้หรอ มันจะเหนื่อย เหนื่อยอ่ะ เอาดีๆนะ กำชับให้เดี๋ยวผมจะได้วิ่งมาดูให้น้องอาศัยรูปเฮียแล้วบอกช่างเลาะไปดูงานดีๆนะ เดี๋ยวเฮียเหนื่อยแล้วเดี๋ยว มันต้องถามให้สวยเลยนะเฮียระดับมันต้องได้นะมันปูไม้เดี๋ยวมันกระดกกระเดก ในไปที่ช่างเลาะอะไรมันจะได้วิ่งมาดู
บันไดต้องเนียบนะ เดี๋ยวสะดุดหัวทิ่ม เดี๋ยวสะดุดหัวทิ่ม ไปเจอบ้านคนหนึ่งไม่ได้ก๊อปไว้เขาทำแผงอันเนี้ยสวยมากเลย
ครับ
จะมีแบบลายไม้อยู่ตรงกลางไอ้ตรงแผงที่โชว์ราวบันไดอ่ะ
นะครับ
มันจะเป็นแบบลืมมาให้ดูแต่ของเรามันเป็นกระจกเนาะ
ใช่ เราเป็นกระจก
เราเป็นกระจก แต่กระจกก็เรียบหรูดี กระจกกับไม้ใช่ไหมคะ
กระจกแล้วก็มีท็อปไม้ข้างบนราวเป็นไม้
มีไม้
ห้องนั้นผนังแนวชาครับอันนั้นผนังเลื่อนลงมาห้องนี้ ที่บอกว่า
อีก 2 เดือนไปเลยไปเดี๋ยวจะไปนั่นกัน อีก2 เดือนทุกคนเร่งให้มันเสร็จ อีก2 เดือน เอ๊ะวันนี้ไม่มียุงดีมากเลย อากาศมันเย็นยุงไม่ค่อยมี
ขึ้นรถพี่น้ำกลับก่อนนะคะ
ได้ครับผม
โอเค